สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง minearea คุณอยู่กับผมไมค์นะครับ วันนี้แอดไมค์จะมาชวนคุยเกี่ยวกับซีรีส์ Alien Earth ซึ่งตอนนี้ออกมา ห้า ตอนแล้วนะครับ แอดไมค์จะบอกว่ามันสนุกเหมือนเดิมเลย ซึ่งในคลิปนี้แอดไมค์จะชวนคุยประเด็นต่างๆที่น่าสนใจ บวกกับทฤษฎีที่แอดไมค์คิดขึ้นมาเอง กระซิบนิดนึงครับ ทฤษฎีของแอดไมค์จะบอกว่ามันโคตรกาวเลยครับ แต่ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญรับชมครับ ในตอนที่ ห้า มีการอัปเดตสิ่งมีชีวิตต่างดาว ว่าพวกมันน่ะฉลาดไม่ใช่เล่นครับ เอ็น เอฟ Streaming สถานที่แห่งความสุข รวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังครบวงจรความบันเทิงแบบไร้ขีดจำกัด เริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า บาท ประหยัดไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงก็ไหลลื่นไม่มีสะดุดสนุกได้ทุกที่ จบครบในที่เดียวครับ ลองเลย เอ็น เอฟ Streaming ที่แอดไมค์อยากจะพูดถึงคือไอ้เจ้าตาปลาหมึก เห็บอวกาศดูดเลือด แล้วก็ลูกเรือที่ชื่อว่าชิบุโซ เธอคนนี้เป็นหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ มีหน้าที่ดูแลสัตว์จากต่างดาวเนี่ยแหละครับ ให้พวกมันกินดีอยู่ดี แล้วก็เคยสังเกตพฤติกรรมที่พอจะดูได้ อย่างไอ้เจ้าเห็บอวกาศเนี่ย มันกินเลือดจากสิ่งมีชีวิตถูกไหมครับ เธอคนนี้เลยลองเอาหนูตายอ่ะหย่อนเข้าไป แล้วดูซิว่ามันจะกินเลือดหนูที่ตายแล้วไหม เพราะว่าสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วอ่ะออกซิเจนในเลือดมันจะน้อยลงครับ ปรากฏว่าไอ้เจ้าหนอนมันก็กินเลือดอยู่ดีครับ อันนี้แหละคือหน้าที่ของเธอ นอกจากเธอจะสังเกตสิ่งมีชีวิตต่างดาว เจ้าสิ่งมีชีวิตต่างดาวก็สังเกตเธอเหมือนกันครับ ยกตัวอย่างก็เช่น ไอ้เจ้าดวงตาปลาหมึก ซีนเนี้ยมันมีความสับเพร่าเกิดขึ้นนิดหน่อยครับ ชิบูโซอ่ะเธอปิดเอ่อแอดไมค์จะบอกว่าไงดีอ่ะ แอดไมค์จะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เหมือนกระเป๋อที่เอาไว้เก็บสัตว์ทดลองอะไรอย่างนั้น หลังจากนี้แอดไมค์จะขอเรียกว่าโหลก็แล้วกันนะครับ ไอ้เจ้าโหลอันเนี้ยชิบูโซปิดไม่สนิท แล้วหนอนน่ะมันฉลาดมากๆครับ มันก็แอบคานดึบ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 ขึ้นมาแล้วก็แบบกิ๊ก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 โหลมันก็เลยเปิดครับ มันฉลาดนะ มันดึงสลักให้โหลเปิดได้อะที่น่าสนใจนะครับ ไอ้ดวงตาปลาหมึกมันเห็นเห็บอวกาศคลานออกมา มันก็เอาหนวดอะฟาดที่ขวดโหล จนเกิดเสียงดังครับ ที่แอดมาอยากคุยนะ คือไอ้เจ้าดวงตาปลาหมึกอะทำไมมันถึงแสดงอาการเอาหนวดทุบกระจกแบบนั้นน่ะหนึ่งน้องอาจจะแบบตกใจแบบวู้ไอเห็บอวกาศหลุดออกมาแล้ววู้สองน้องพยายามบอกชิบูโซหรือเปล่า แต่ถ้าคิดในแง่นี้ น้องไม่น่ามีความรู้สึกเห็นใจมนุษย์นะครับ เพราะว่าตัวน้องดวงตาปลาหมึกเนี่ย ต้องเอาดวงตาไปแทนที่สิ่งมีชีวิต แล้วก็ควบคุมสิ่งมีชีวิตนั้น เพราะฉะนั้นน้องไม่น่าเห็นใจมนุษย์ครับสามน้องรู้สึกอิจฉาหรือเปล่าแบบ เฮ้ยไอเห็ดมันออกไปแล้วอ่ะ กูก็ต้องออกไปได้เหมือนกันสิวะ ไอ้เจ้าเห็บอวกาศที่หลุดออกมา เราเลยได้รู้วิธีการขยายพันธุ์ของมันครับ คือมันจะไปปล่อยตัวอ่อนใส่น้ำแล้วก็รอจนกว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอ่ะมากินน้ำอันนั้น แล้วตัวอ่อนจะเข้าไปในร่างครับ ไอ้เจ้าตัวอ่อนเนี่ยมันก็ดูดเลือดเหมือนกัน โดยมันอาจจะไปเกาะที่อวัยวะต่างๆภายในสิ่งมีชีวิต แล้วก็ดูดเลือดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อย่างเช่นก็ลูกเรือคนหนึ่งของยานแมกกินอนเนี่ยแหละครับ พอโดนตัวอ่อนดูดไปสักพักหนึ่งนะเขาก็อ้วกเป็นเลือดครับ เพราะว่าเครื่องในอ่ะเสียหาย แล้วพอหมอของยานมากินอสได้ผ่าออกดู จะเห็นตัวอ่อนตัวเล็กๆครับ หมอก็พยายามจะดึงตัวอ่อนออกนะ แต่ตัวอ่อนมันไม่ยอมไง มันจะดูดเลือด มันก็พยายามเกาะพยายามเกาะ หมอก็พยายามดึงพยายามดึง จนมันอ่ะได้ปล่อยแก๊สสีเขียว ซึ่งไอ้แก๊สอันเนี้ยสามารถทำให้มนุษย์หมดสติได้เลยครับ กลับมาที่น้องดวงตาปลาหมึกบ้าง แอดไมจะบอกว่าปลาหมึกอ่ะจริงๆมันฉลาดมากๆนะในโลกของเรา ไอ้เจ้าน้องดวงตาปลาหมึกก็โคตรฉลาดเหมือนกันครับ อันนี้มันเกิดจากความสับเพร่าของมนุษย์อีกแล้ว คือชิบูโซอ่ะไม่ได้กดตัวล็อกให้สำเร็จครับ น้องอ่ะก็เลยอาศัยแบบอืมในเมื่อล็อกโหลไม่อยู่ กูก็เอาหนวดปลาหมึกขึงขึงแล้วก็ดึงตัวเองเหมือนหนังกระติก ฟาดป้งขวดโหลมันก็เลยร่วงลงพื้นแล้วก็แตกครับ น้องอ่ะเลยหลุดออกมาได้ ที่สำคัญน้องได้โชว์โหดเข้าควบคุมลูกเรือคนหนึ่งครับ แล้วก็เข้าโจมตีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นลูกเรือเหมือนกันนี่แหละ แต่น้องอ่ะไม่ได้ฆ่าลูกเรือผู้หญิงครับ แค่ทำให้สลบ แอดไมล์เลยสงสัยว่าทำไมน้องถึงไม่ฆ่าทิ้ง มีเหตุผลอะไรหรือเปล่า จะเก็บเอาไว้กินไหม หรือว่าล่อ Xenomorph กันแน่ จากฉากนี้เองเราเลยได้เห็นซีนสำคัญ คือน้องอ่ะควบคุมลูกเรือเข้าไปต่อสู้กับ Xenomorph ครับ Xenomorph ก็ปวดหัวเหมือนกันนะ กว่าจะเอาน้องลงอ่ะ แล้วพอ Xenomorph ฆ่าร่างมนุษย์สำเร็จ น้องดวงตาปลาหมึกเนี่ยกระโดดเข้าเกาะ Xenomorph ครับ Xenomorph ก็แบบแอลแอลแอลมึงจะเกาะกูเหรอ เกาะกูเหรอ แต่สุดท้ายน้องไม่สามารถงัดผ่านผิวหนังของ Xenomorph ได้นะครับ แล้วน้องก็กระเด็นหลุดออกไป แต่โดยส่วนตัวแอดไมล์นะ ต่อให้น้องอ่ะเจาะผิวหนัง Xenomorph ได้ ก็น่าจะโดนเลือดกรดตายอยู่ดีครับ คำถามที่แอดไมล์อยากจะถามทุกคนนะครับ คุณคิดว่าน้องดวงตาปลาหมึก เห็บอวกาศ แล้วก็ Xenomorph อะไรฉลาดที่สุดครับ อย่าลืมมาทิ้งเม้นต์กันนะ ประเด็นต่อมาที่แอดไมล์อยากจะพูดถึงก็คือเคิร์ช เคิร์กมักจะเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างรับรู้ทุกเรื่อง แต่ตัวเขาเองยังไม่ take action อะไรนะครับ เพียงแค่สังเกตดู แอดไมล์จะบอกว่าตัวละครพวกนี้มันน่ากลัว เพราะว่าตัวมันเองอ่ะเก็บข้อมูลทุกอย่างครับทำให้รู้จุดแข็งจุดอ่อน แล้วถ้าเกิดมันเป็นตัวร้ายขึ้นมา มันจะโจมตีได้ถูกจุดครับ แล้วในแฟรนไชส์เอเลี่ยนเนี่ยหุ่น synthetic ไม่ใช่ตัวละครที่ดีสักเท่าไหร่ครับ แอดไมล์ก็คาดหวังว่าเขาคงไม่เล่นมุกซ้ำนะ มันเลยนำไปสู่ทฤษฎีต่อไปที่แอดไมล์จะเล่าให้ฟังครับ ต้องเตือนไว้ก่อนว่ามันกาวใช้ได้เลยแหละ จากที่แอดไมล์สังเกตนะครับ เคิร์กเวลาโดนบอยสั่งอ่ะบางทีสีหน้าเขาดูไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นะ ดูแบบนิ่งเรียบเฉยแล้วก็แบบ อืม กูไปทำอย่างที่มึงว่าก็ได้ มันเลยนำไปสู่ทฤษฎีต่อไปที่มีความกาวอยู่พอสมควร ว่าด้วยการถ่ายโอนจิตสำนึก แอดไมล์คิดว่ามันมีความเป็นไปได้อยู่ครับ ที่การถ่ายโอนจิตสำนึกเนี่ย ร่างต้นที่เป็นมนุษย์ไม่ได้ตายครับ แค่เหมือนการคัดลอกหรือว่า Copy Paste จากคอมพิวเตอร์หนึ่งไปอีกคอมพิวเตอร์หนึ่งแค่นั้นเอง ส่วนร่างต้นยังมีชีวิตอยู่ แล้วที่เขาเลือกเด็กที่ป่วยอ่ะเพราะเวลาหายไปจากสังคมหรือว่าแบบไม่อยู่บนโลกนี้แล้วอ่ะ คนก็จะอนุมานว่าตายยังไงล่ะครับ ไม่แน่นะ เด็กบางคนอาจจะมีชีวิตอยู่ก็ได้ แล้วที่เห็นห่อเป็นศพ อาจจะแค่วางยานอนหลับ หรือต่อให้เชือดทิ้ง แอดไมว่าก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ ประเด็นสำคัญคือมันแค่ copy paste หรือเปล่า แล้วที่ต้องทำให้หุ่นยนต์เข้าใจว่าถ่ายโอนจิตสำนึกสำเร็จแล้ว ร่างต้นได้ตายไปแล้วหายไปแล้วเนี่ย ก็เพื่อให้หุ่นยนต์น่ะรู้สึกว่าตัวเองเป็นของจริงครับ จากการที่แอดไมดูซีรีส์ หนึ่งถึงห้า ตอนน่ะ มันมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆให้เราคิดแบบนี้ได้ครับ มันจะมีตัวละครหนึ่งเป็นมือขวาของบอยคาวิเลีย เขาถามพี่ชายของเวนดี้ว่า คุณรู้สึกว่าเวนดี้เป็นน้องสาวของคุณจริงๆไหม แล้วเขาก็ถามเคนแบบเนี้ย เหมือนอยากให้พี่ชายของเวนดี้ที่ชื่อเฮอร์มิทให้คำตอบนะครับ คุณฟังแล้วเป็นไง มันมีความเป็นไปได้อยู่ป่ะ ทฤษฎีที่แอดไมพูดสำหรับแอดไมมันเป็นไปได้นะครับ มันเลยนำไปสู่ความกาวขั้นต่อไปครับ ว่าเคิร์กอาจจะเป็นสำเนาคัดลอกจากบอยคาวิเลีย อาจจะเป็น synthetic hybrid ตัวแรกที่ซีรีส์ไม่ได้บอก แต่เก็บไว้เซอร์ไพรส์เป็น synthetic ที่อาจจะมีการปิดบังทางอารมณ์ เพื่อตั้งค่าให้มันควบคุมง่ายขึ้น เป็นเหตุผลว่าเคิร์กเลยไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างอิสระนะครับ ต้องอยู่ภายใต้คำสั่งของบอยคาวิเลีย แอดไมคิดว่ามันอาจจะกาวแต่มันก็อาจจะเป็นไปได้นะ เพราะอีตาบอยคาวิเลียเนี่ยเป็นโรคหลงตัวเองครับ แล้วก็อยากสร้างอะไรบางอย่างที่มันดูฉลาดกว่าตัวเอง ไม่แน่ว่าเขาอาจจะถ่ายสำเนาจิตสำนึกตัวเองอะลงไปในหุ่น synthetic ก็ได้ เพราะคุณจะเห็นว่าบอยคาวิเลียไว้ใจเคิร์กมากๆเลย อย่างให้เคิร์กไปดูแลไฮบริดระหว่างไปทำภารกิจ ให้เคิร์กดูแลงานวิทยาศาสตร์ ทดลองเอ่อ facehugger ทดลองเอเลี่ยน คือเขาไว้ใจเคิร์กหมดเลยนะครับ แล้วการที่จะไว้ใจอะไรขนาดนี้มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเคิร์กมีส่วนหนึ่งของบอยคาวิเลียอยู่ในหุ่น synthetic ก็เป็นได้ครับ พอลึกๆแล้วเขาก็เชื่อว่าเคิร์กอ่ะอย่างน้อยก็เก่งก็ฉลาด เพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะก็เป็นกู เวนดี้สื่อสารกับ xenomorph คำถามคือได้ระดับไหนครับ แรกเริ่มเดิมทีอ่ะเวนดี้ก็มีความสามารถมากกว่าไฮบริดตัวอื่นแล้วนะ เธอสามารถเข้าควบคุมระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆ เพื่อใช้ดูกล้องวงจรปิด อย่างที่เธอดูเฮมิดพี่ชายของเธอ หรือว่าบางครั้งก็สามารถแทรกแซงอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้ส่งเสียงอย่างที่เธออยากให้หุ่นตัวนั้นพูด เธอก็ทำได้ครับ แต่ว่าเป็นหุ่นรุ่นที่ low-tech นะ ไม่ใช่ synthetic หรือว่าไฮบริดด้วยกัน นอกจากนี้เธอยังมีความสามารถพิเศษในการได้ยินเสียงความถี่ที่มากกว่าหุ่นปกติครับ อย่างเธอเธอสามารถได้ยินเสียง Facehugger Chestburster ตระกูล xenomorph เนี่ยเธอสามารถสื่อสารได้ เรียกว่าสื่อสารจนเชื่องอย่างกับแบบหมาข้างทางอะไรอย่างนั้นเลยอะ่ะ แถมไอ้เจ้า Chestburster ตัวนี้นะครับ ที่กำลังจะโตเป็น xenomorph เนี่ย มันมีบางส่วนเป็น ดี เอ็น เอ ของพี่ชายเธอด้วย ก็แน่ละฟักมาจากปอดของพี่ชายครับ นอกจากนี้เขายังทิ้งประเด็นไว้หนึ่งอย่างว่า หนึ่งในหุ่นไฮบริดเล็งพี่ชายของเธอเพื่อฟักตัวให้กับ xenomorph ครับ แล้วคุณลองคิดดูดิ ใครจะสามารถช่วยเฮอร์มิตได้ถ้าไม่ใช่เวนดี้ เพราะเวนดี้สามารถสื่อสารกับสายพันธุ์นี้ได้ แอดไมล์ก็รอดูนะ ว่าจะมีฉากแบบเท่ๆ ได้คุยกับตัวอ่อน facehugger หรือว่าได้คุยกับ xenomorph ที่มี ดี เอ็น เอ พี่ชายของเธอ แอดไมล์ว่ามันเท่ไม่เบาเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับ ถ้ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจมาทิ้งคอมเมนต์ได้นะครับ คิดไม่เหมือนกับแอดไมล์หรือว่าคิดทางนู้นคิดทางนี้มาบอกแอดไมล์ได้ เออ แล้วอีกเรื่องที่แอดไมล์ลืมพูด แอดไมล์คิดว่าไอ้เจ้าหุ่นไฮบริดเนี่ย ทุกตัวนะ แม่งน่าจะก่อปัญหาได้หมดเลย ดูเป็นแบบ ระเบิดเวลาที่รอทำความชิบหายในภาคต่อๆไปครับ อืมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์แล้วมาคุยกันนะ กดไลค์กด sub กดกระดิ่งด้วย หรือว่าอยากสนับสนุนแอดไมล์ก็กด donate กด thanks ได้สำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ทุกคน สวัสดีครับ นึกถึงแอปสตรีมมิ่งนึกถึงเรา เอ็น เอฟ Streaming หมาล่าแซ่บๆ จากมิสดีม กินเองอร่อยเองขายเองนักเลงพอ ในซองมีของให้เยอะแยะเลย อย่างพริกหมาล่า ผัก ฟองเต้าหู้ วุ้นเส้นเส้นมันเห็ดหูหนูน้ำจิ้ม วิธีทำก็ง่ายแสนง่าย แค่ใส่ทุกอย่างมันเข้าไป ใครรักหมาล่าเหมือนแอดไมล์สั่งซื้อที่ลิงก์ของแอดไมล์ได้เลยครับ